สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ 24 นะครับเดือน 5 2566 นะครับผม ก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านนะครับเสี่ยงโชคด้วยนะครับท่านใด ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับหรือว่าเพื่อนเก่าเนาะอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับผมก็จะเจอบ้านโชคอนันต์ 999 นะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับบ้านนี้แอดมินใจดีนะครับพี่ๆ แนวทางนะครับตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเมื่อวานนี้ของเรานะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะท่านใดนะครับที่มีโชคกับในตัวเจาะและก็สายรูดเมื่อวานนี้นะครับ หลุดไปหนึ่งรอบนะครับหลุดไปในลาว VIP นะครับเมื่อวานนี้ หลุดนะครับ ลาวสามัคคีผมให้4กับ8นะครับรูด8ผลที่ออก492กับ14นะครับพี่ๆ ของเรานะครับของเรา8ไม่มานะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเอา4ไปวิ่งรูดนะครับเข้าไปที่1441นะครับเรามาตัวเจาะเนาะนะครับผมเมื่อวานนี้ ส่วนลาวสามัคคี VIP ผมให้2กับ6ไปนะครับผลที่ออก556กับ25นะครับพี่ๆอันนี้คือน่าเสียดายเพราะว่าเข้ามาทั้ง2ตัวเด่นเลยแต่ว่าประกบคู่ไม่โดนนะครับพี่ๆ ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับใครวิ่งรูดที่6นะครับผมเข้าไปที่56นะครับ ส่วนใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่25นะครับอุตส่าห์เน้น2 6 2 6 3เนาะออก25นะครับ ส่วนเรา VIP นั้นหลุดนะครับเมื่อคืนนี้ต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะแนวทางนะครับผมทำจาก ผลที่ออกแล้วก็คิดคำนวณนะครับเนาะอาจจะมีหลุดมีเข้าบ้างนะครับผมต้องกลับขอโทษขออภัยพี่ๆนะครับ ลาวสามัคคีนั้นผมได้1แล้วก็7นะครับพี่ๆสายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับ12 17 19 72 74 79นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่179นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนลาวสามัคคีนะครับ VIP เนาะ ลาวสามัคคี VIP ผมได้ 1 แล้วก็ 5 นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข 5 นะครับผม 12 15 16 53 54 57 นะครับผม เม็ดเดียวผมให้ไปที่นะครับ 153 นะครับผม ก็นี่เลยนะครับตามนี้นะครับพี่ๆส่วนหวยลาว VIP นะครับหวยลาว VIP ผมได้นะครับได้ตัวเด่นเหมือนลาวสามัคคีเลยนะครับพี่ๆเนาะได้ 5 แล้วก็ 1 นะครับในรอบนี้ผมให้รูดไปที่ 1 นะครับ 54 56 58 14 16 18 นะครับเม็ดเดียวผมให้ไปที่ 514 นะครับ ตัวเน้นนะครับผมตัวเน้น 14 18 เนาะ แล้วก็ 58 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็หวยลาว VIP นะครับ ก่อนออกไปนะครับผมขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มหรือว่าเป็นในช่องทาง YouTube เนาะที่เข้ามาเม้นให้กำลังใจแอดนะครับไม่ว่าทุกๆแนวทางนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะผมลงหลายแนวทางนะครับพี่ๆก็ ถ้าพี่ๆชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามเนาะก็ไม่ต้องตามทุกรอบนะครับแนวทางไหนไม่เข้าเราก็ไม่ต้องตามนะครับเพราะว่าผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับไม่สามารถรู้ได้ว่าแนวทางตัวเลขเขาจะมาตัวไหนเนาะนะครับวันไหนแนวทางนะครับมาปังๆเนาะก็ดีใจกับพี่ๆนะครับถ้าวันไหนแนวทางหลุดเนาะผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะครับผมคิดว่า น่าจะมาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับก็มีตัวเลขในใจอยู่นะครับพี่ๆก็ขอให้พี่ๆมีโชคกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ